แววและวาวเป็นพี่น้องฝาแฝดหญิงที่หน้าตาเหมือนกันแทบแยกไม่ออก แต่ต่างกันตรงที่แววร่าเริงเข้าสังคม ในขณะที่วาวมักเงียบขรึมและชอบอยู่คนเดียว ในคืนหนึ่งของฤดูฝน วาวประสบอุบัติเหตุจมน้ำเสียชีวิต กลางลำธารหลังหมู่บ้าน ทุกคนร่ำไห้และจัดพิธีศพให้เธออย่างสมเกียรติ แต่หลังงานศพเพียงไม่กี่วัน แววเริ่มได้ยินเสียงเคาะประตูห้องนอนกลางดึก เสียงฝีเท้าเดินวนรอบเตียง และเสียงกระซิบข้างหูว่า เธอขโมยทุกอย่างไปจากฉัน แววอาศัยอยู่ในบ้านกับแม่เพียงสองคนหลังจากวาวจากไป คืนหนึ่ง ขณะที่แววกำลังอาบน้ำ เธอได้ยินเสียงเปิดลิ้นชักในห้องนอน พอเปิดประตูออกไปดู เธอเห็นรอยเท้าเปียกน้ำบนพื้นไม้ แววพบว่าตุ๊กตาหมีตัวเดิมของวาวที่ควรจะถูกเผาไปพร้อมโลงศพ ตอนนี้อยู่บนเตียงของเธอ แม่เก็บตุ๊กตานั้นไปเผาพร้อมศพแล้วลูก เสียงกระซิบกลับมาทุกคืน แววคืนของฉันมา แววเริ่มฝันร้ายว่าเธอกำลังอยู่ในร่างของวาว กำลังจมน้ำ ดิ้นรนหายใจไม่ออก และในฝันมีเสียงหนึ่งตะโกน ไม่ใช่ฉันที่ควรตาย เธอตื่นขึ้นมาพร้อมรอยข่วนที่แขน แม่ถามว่าเอาเล็บไปข่วนตัวเองทำไม แต่แววไม่ตอบ ในวันฝนตกหนัก แววนั่งเหม่อมองไปยังลำธารหลังบ้าน แล้วเหมือนเห็นคนหน้าตาเหมือนเธอ ยืนอยู่ที่ฝั่งตรงข้าม เปียกปอน ผมยาวแนบหน้า ใส่ชุดเดรสตัวเดียวกับวันที่วาวตาย เธอวิ่งกลับเข้าไปในบ้าน ทันทีที่ประตูปิด ไฟในบ้านก็ดับ โทรศัพท์ใช้ไม่ได้ แม่หายไป และประตูห้องนอนก็เปิดออกเองช้าๆ เสียงแหบต่ำดังขึ้น จำได้ไหม ใครเป็นคนผลักใครวันนั้น วันถัดมา แววเดินออกจากบ้านท่าทางสงบ ผู้ใหญ่บ้านมาทัก แววดูดีขึ้นนะลูก พักผ่อนพอไหม หญิงสาวยิ้มอ่อน ดีขึ้นแล้วค่ะ วาวไปแล้ว ฉันสบายใจแล้ว เธอเดินผ่านลำธาร หยุดมองดูน้ำที่ไหลเชี่ยว ในผืนน้ำนั้น สะท้อนภาพหญิงสาวที่ไม่ได้ยิ้มกลับมา เธอหลุบตาต่ำก่อนกระซิบเบาๆ แต่ฉันไม่ใช่แววหรอก